สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ตอนนี้นะครับก็มาพบอีก อี พี หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับโน้ตดนตรีสากลนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงชื่อตัวโน้ตนะครับ ชื่อตัวโน้ตและค่าตัวโน้ตต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาแบบสั้นๆนะครับผมเพราะว่าครูอยากให้พวกเราเนี่ยค่อยๆดูไปทีละคลิปนะครับ เราจะได้ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับว่าโน้ตแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของสากลนะครับ มันจะมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโน้ตดนตรีสากลนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะคราวนี้ครับมาดูครับโน้ตตัวที่หนึ่งครับโน้ตตัวกลมโน้ตตัวกลมนะครับผมลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นลักษณะกลมๆนะครับเป็นลักษณะกลมๆนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ whole note นะครับ whole note นะครับโน้ตตัวกลมนะครับโน้ตตัวกลมนั้นก็จะมีค่ามากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงท้ายๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเราต้องจำชื่อได้ก่อนนะครับเราต้องเน้นการจำชื่อนะครับ อี พี นี้นะครับโน้ตตัวกลมนะครับลักษณะเป็นกลมๆนั่นเองตัวที่สองนะครับโน้ตตัวขาวนะครับโน้ตตัวขาวครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ half note นะครับ half note นะครับโน้ตตัวขาวนะครับเราสังเกตที่ตรงหัวมันนะครับเห็นไหมครับจะเป็นกลมๆนะครับแล้วก็เป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีขีดหางขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับเป็นก้านขึ้นไปข้างบนนะครับนี่คือโน้ตตัวขาว half note นั่นเองนะครับผมต่อไปครับโน้ตตัวดำนะครับโน้ตตัวดำนะครับชื่อภาษาอังกฤษนั่นก็คือ quarter note นะครับผม quarter note นะครับโน้ตตัวดำนะครับเห็นไหมครับว่าเริ่มมีการระบายสีที่เป็นสีดำแล้วใช่ไหมนะครับแตกต่างจากโน้ตตัวขาวที่เป็นลักษณะสีนะครับอ่ามองได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนี่คือโน้ตตัวดำครับหรือ quarter note นั่นเองนะครับตัวต่อไปครับโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับชื่อภาษาอังกฤษนั่นก็คือ eighth note นะครับ eighth note ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นจะมีความคล้ายกับโน้ตตัวดำนะครับแต่สังเกตไหมครับว่ามันจะมีหางนะครับหางตวัดลงมาฟับลงมานะครับหางนะครับหางของตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนั่นเองนะครับหรือ eighth note นะครับผมตัวต่อไป โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นครับ ชื่อภาษาอังกฤษนั่นก็คือ sixteen note นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเป็นโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น เห็นอะไรไหม เห็นหางนะครับ อ่า หางมีสองหางนะครับ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น ถ้าเป็นโน้ตตัวเขบ็ตสามชั้นล่ะ มันจะเป็นยังไง มันก็จะมีสามหางนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการดูอย่างง่ายๆนะครับ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นหรือ sixteen note นั่นเองนะครับผม คราวนี้ครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ อ่า มีอย่างหนึ่งครับ ข้อสังเกตครับ ถ้าเป็นการเขียนโน้ตติดกัน ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น สองตัวติดกันนะครับ เราจะเขียนเป็นแบบไหน วิธีการเขียนครับ นั่นก็คือเป็นแบบนี้นะครับ หางมันจะรวบเข้าหากันนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปครับ โน้ตตัวหยุด อ่า หลังจากที่มีโน้ตที่มัน อ่า ส่งเสียงหรือว่ากำกับให้เสียงดังขึ้นมาแล้ว จะต้องมีโน้ตที่เปล่งเสียงเหมือนกัน แต่เป็นเสียงที่เงียบนะครับ เป็นโน้ตตัวหยุดนั่นเองนะครับ นะครับ ตัวแรกครับ มาดูดีกว่าครับ โน้ตตัวหยุดตัวกลมนะครับ หรือ whole rest rest ที่แปลว่าพักผ่อนนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับ โน้ตตัวแรกครับ โน้ตตัวกลม อ่า ลักษณะเป็นสาม เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม สี่เหลี่ยมแล้วก็หัวเนี่ยหักลงมานิดนึงนะครับ มาดูครับ โน้ตตัวต่อไปครับ โน้ตตัวหยุดตัวขาว โน้ตตัวหยุดตัวขาวครับ half rest นะครับ สังเกตไหมครับว่าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นตรงท้ายนั่นเอง ตรงท้ายนะครับ ถ้าเป็นโน้ตปกติที่เปล่งเสียงจะเป็นภาษาอังกฤษว่าโน้ต แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโน้ตที่เป็นตัวหยุดนะครับ เขาจะเขียนว่า rest นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับ โน้ตตัวขาวนะครับ ที่เราเห็น half rest นะครับ โน้ตตัวหยุดตัวขาวเหมือนกับโน้ตตัวหยุดตัวกลมเลย เพียงแค่กลับหัวขึ้นมานั่นเอง เพียงแค่กลับหัวขึ้นมานั่นเองนะครับ ง่ายๆ ง่ายมากเลยนะครับ ลองไปดูนะครับ เนาะ คราวนี้ครับ มาดูโน้ตตัวต่อไปดีกว่า โน้ตตัวหยุดตัวดำนะครับ หรือ quarter rest นั่นเองนะครับ quarter rest อ่า เป็นลักษณะนี้ครับ คล้ายๆสายฟ้าไหม ฟึบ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 อ่า ลงมา ฟึบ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 อ่า ลงมาอย่างนี้นะครับ นี่คือโน้ตตัวหยุดตัวดำนะครับ หรือ quarter rest นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง จำให้ได้นะครับ ตัวต่อไป โน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น โน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ หรือ eighth rest นั่นเองนะครับ มาดูครับเป็นยังไง อ่า เป็นแบบม้วนมาปุ๊บแล้วก็หักลงมานะครับ โน้ตตัวเขบ็ต โน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ หรือ eighth rest นั่นเองนะครับ เขียนไม่ยากเนาะ น่าจะได้นะครับ ตัวต่อไป ตัวหยุดตัวเขบ็ตสองชั้น ตัวหยุดตัวเขบ็ตสองชั้นหรือ sixteen rest นั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ หน้าตาเป็นยังไง อ่า คล้ายไหมครับ คล้ายโน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น แต่มันจะเพิ่มมาอะไรครับ เห็นไหมครับ ม้วนๆมาปุ๊บ มันเพิ่มม้วนๆมาอีก อ่า เป็นสองชั้นนะครับ ถ้าเป็นสามชั้นเราทำยังไง มันก็จะม้วนไปอีกปุ๊บ มันจะเป็นสามชั้นนั่นเองนะครับ ง่ายๆ ง่ายมากเลยนะครับ คราวนี้ครับเด็กๆ เราจะมาดูค่าตัวโน้ตนะครับ เราจะมาดูค่าตัวโน้ตสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเข้ามาดูว่าค่าตัวโน้ตเป็นยังไง time signature อะไรยังไงเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เราเสริมมานิดหนึ่งเบื้องต้นนะครับ มาดูครับ เห็นไหมครับ เห็นอะไรครับ ฟับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือตารางนะครับ เป็น อ่า เป็นกราฟนะครับ ให้เราเห็นนะครับว่าค่าตัวโน้ตแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาดูดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ ตัวกลมจะอยู่ข้างบนสุด แสดงว่าตัวกลมมีค่ามากที่สุดนะครับ และคราวนี้ครับ ตัวขาวครับ ตัวขาวมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวกลม ตัวขาวมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวกลม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวขาวสองตัวก็จะเท่ากับโน้ตตัวกลมหนึ่งตัว เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ตามกราฟไปเลยนะครับ คราวนี้ครับเด็กๆ ถ้าเป็นโน้ตตัวดำ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ ลงมาเลยครับ เห็นไหม โน้ตตัวดำครับ จำนวน สี่ตัว ถึงจะเท่ากับโน้ตตัวกลมจำนวนหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหม อ่า นะครับ ตามนั้นเลย เห็นไหมครับ ถ้าโน้ตตัวดำสองตัวก็จะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวขาวหนึ่งตัวนะครับ คราวนี้ครับ ลงมาอีกครับ ลงมาอีก เห็นไหมครับ ตัวอะไรครับ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นครับ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น กี่ตัว ถึงจะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวกลมหนึ่งตัว ติ๊กตอก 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 อ่า เห็นไหมครับ กี่ตัวครับ จำนวนแปดตัวนั่นเอง แปดตัวครับ โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น จำนวนแปดตัว มีค่าเท่ากับโน้ตตัวกลมจำนวนหนึ่งตัวนะครับ อ่า นะครับ คราวนี้ครับ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นครับ ข้างล่างสุดนะครับ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นจำนวน สิบหกตัว ถึงจะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวกลมจำนวนหนึ่งตัว เห็นไหมครับอ่าแล้วเราสังเกตดูนะครับมันจะเป็นกราฟมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นักเรียนครับอ่าให้เราถ้าเกิดมีใครมาถามนะครับว่าโน้ตตัวกลมโน้ตตัวขาวโน้ตตัวดำโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นสองชั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราจะต้อง กลับไปตอบนะครับตอบเข้าไปเลยว่าต้องดู time signature ก่อน ต้องดู time signature ก่อน นะครับ อ่า ส่วนบางคนเอ้ย true time signature คืออะไรอะงงงเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง time signature เอ้ยหรือหลายๆอย่างด้วยกันนะครับอ่ะเราลองมาดู ที่เป็นตารางนะครับอ่ะครูทำเป็นช่องไว้ให้นะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับ เป็นช่องมาอีกนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันกับอันแรกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเด็กๆครับโน้ตตัวเขบ็ตโน้ตตัวต่างๆเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวที่อยู่ข้างหน้าของมันใช่ไหม นะครับเห็นไหมครับโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม โน้ตตัวดำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาวเห็นไหมครับโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น นะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นกราฟมาแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว ก็จบไปแล้ว แหละครับผมก็เกี่ยวกับชื่อตัวโน้ตต่างๆนะครับชื่อตัวโน้ตเอ่ยนะครับแล้วก็มีมีเสริมขึ้นมาก็คือค่าตัวโน้ตต่างๆนะครับมีเป็นช่องกราอ่าเป็นกราฟให้ดูนะครับนักเรียนก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับว่า โน้ตแต่ละตัวนั้น ชื่ออะไรกันบ้างนะครับผมอ่าเป็นโน้ตหรือเป็น rest หรือเป็นโน้ตตัวหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปดูนะครับไปศึกษาดูนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็คงจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อ่าเกี่ยวกับชื่อตัวโน้ตต่างๆนะครับใน อี พี หน้านะครับก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับค่าตัวโน้ตแล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆมาด้วย นะครับผมยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าอยากอ่า อ่านให้คล่องนะครับหรือว่าอยากดูปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็เป็นทันทีเราต้องศึกษาด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับคุณครูอรรถวิทย์ เนอนิราชนะครับก็คงจะต้องจากลากันไปแล้วนะครับขอให้นักเรียนสนุกมีความสุขกับการเรียน ดนตรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ